จงออกไปทำทำดีกับนะโม ไม่ออกไปทำความชั่วจะนะโม อย่ามัวเกเรให้เสียเวลาเล่งทำดีทำดีได้ไปสวรรค์ เจ้าตูเจ้าจอนะโมเร่งไปสู่แดนมหัศจรรย์ทันใดเร็วเข้าดีไปไปกับนะโม นะโม
ตอนช่วยเหลือเกื้อกูล
เฮ้ย
เฮ้ยจ้ะ
นะโม
หืม
ถ้าผ่านทางนี้
อ๋อ
หาน้ำมาฝากป่วนด้วย คอแห้งมากเลย
อืมได้เลยอ่ะแต่ว่ารอนโมแป๊บ นะโมช่วยยกเสาไม้ให้จ๋อก่อน
ไม่เป็นไรนะโม
หืม
เดี๋ยวจ๋อจัดการต่อเองได้ ไปช่วยป่วนก่อนเถอะ
เฮ้ย
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะป่วนนี่น้ำ
อืมขอบใจนะ
เออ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 หนักหนักใครก็ได้มาช่วยเอาลงหน่อยโอ้
เออ
ย
เออป่วนช่วยถือน้ำให้นะโมหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนัก
นะโมจะได้ช่วยตือน่ะ
เลิกช่วยไปเลย ยิ่งช่วยยิ่งเสียเปรียบเชื่อส
อ๋อ
โอ้
ิ
ย
อืมนะโมช่วยเอง
อ้าว
โอ้ยหนักหนัก
เฮ้ย
เฮ้ย
มา
ถึงขั้นทิ้งน้ำดื่มเลยเนี่ยนะ
อืม อ่ะ
มันหายากนะนะโม
อืม
มันน้ำของป่วนที่ฝากนะโมถือมาให้นะทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
อืมแต่ว่าตือแบกผลไม้มาให้พวกเรากินกัน
แต่นายทิ้งน้ำไปแบบนี้ไม่ได้ นี่
เอ้ยอะไรเล่า
ทะเลาะกันแง่แง่ โลกไร้ความสามัคคี ข้าชอบ เรตติ้งความไร้น้ำใจกำลังพุ่ง
เอิมนะโมไม่ได้แกล้งเลยอ่ะนะโมตั้งใจเอาน้ำมาให้ป่วนแล้วก็อยากจะช่วยเหลือตือด้วยอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าตือถือของหนัก
อย่ามาเฉไฉ อยากแสดงเป็นพระเอกมีคุณธรรม เพื่อที่จะได้ดูเด่นกว่าป่วนก็บอกมาตรงๆเถอะ
เออ หรือว่าตือจะเป็นสาเหตุกันล่ะเนี่ยทำยังไงดีนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เฮ้ย ไม่ ไรแล้ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฟังกันเลย อืม
โอมเพียง นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมจงคิดสิ่งดีนะโมจงทำความดีละชั่วให้เกิดสิ่งดีตั้งสติตั้งนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
คุณนางฟ้า
มีอะไรให้เราช่วยหรือตือ
อืมเราอยากรู้ว่านะโมแกล้งป่วนหรือเปล่า
แล้วเจ้าคิดว่ายังไงล่ะ
นะโมไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาด นะโมเป็นคนมีน้ำใจ
ถ้าตือยังสับสน และป่วนยังไม่เชื่อใจนะโมถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกัน
อืม
ดินแดนแห่งนี้ ถูกปกคลุมไปด้วยแสงแห่งเมตตา การแบ่งปันช่วยเหลือกันโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ กลายเป็นเกราะป้องกันให้ที่นี่น่ะ เต็มไปด้วยความสุข และความปลอดภัยยังไงล่ะจ๊ะ
อืม ดีจัง
การช่วยเหลือเป็นความสุขโดยแท้นะ
เอ๊ะ แล้วทำไมป่วน ถึงไม่ได้ลอยไปบนก้อนเมฆล่ะครับ
เพราะว่าเจ้าอ่ะมีอคติต่อคนที่อยากช่วยเหลือเจ้ายังไงล่ะ จิตใจของเจ้าไม่สงบ มันก็เลยสร้างแต่ความทุกข์ ป่วนเจ้ายังรู้สึกเสียเปรียบอยู่หรือเปล่า
เออไม่ไม่ไม่แล้วครับ ป่วนไม่สงสัยในตัวนะโมแล้ว ขอบใจนะนะโม เฮ้ยเฮ้ยปวดปวดปวดหอดได้อะอากาศเย็นสดชื่นเฮ้ยมีความสุขมากๆเลยนะโม
ฮะ
ตือ
ดีแล้วจ้ะสติมาปัญญาเกิด ปัญหาก็หมดไป จำเอาไว้นะจ๊ะ ต้องมีสติอยู่เสมอ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยมันดีต่อใจมากเลยนะครับ